โอเค สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะฮะพบกับรายการ GGR แล้ว ตอนนี้ เวลา กี่ทุ่มวะ 3 ทุ่มกว่าๆนะครับ โอเค เราก็จะมาพบกับเกมนะฮะ Ghost Space อะไรช่างแม่งเถอะครับ โอเค เป็นเกมในเว็บนะฮะเราก็กดเข้าไปครับ เป็นเกมผีนะฮะ โอ้จุงนะ เปิดเสียงดีกว่า โอเค ทำอะไรวะ ให้ใช้อะไรครับเนี่ย เฮ้ยมีเสียงอะไรด้วย เฮ้ย touch โอ้ ถ่ายอะไรตรงนี้ล่ะแมว โอเคครับ มันได้ทำอะไรก็ไม่รู้ครับ จะเข้าประตูบ้าน อ๋อ นี่ไง เจอนี่แล้ว เงี้ย โอเค เอาเงี้ย ดีเงี้ย เงี้ย เงี้ย โอเค จุง จุง ปิดเสียง เฮ้ย เฮ้ย ผี โอ้ถ่าย โอ้ย ผี nice โอเค อะไรอะ อะไรอะ กูไม่รู้ กูถ่ายหมดครับ อะไรวะ ถ่ายแป๊บเดียวได้ 17,000 ปัญญาอ่อน หรือเปล่า เราจะเปิดเสียงก็ได้นะครับ เดี๋ยวผู้ชมว่าเราปัดนะครับ What อย่านะเว้ย เฮ้ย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  เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย อะไรอะเฮ้ย อู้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 ชิบหายละ โอ้ เฮ้ย ไปดีกว่า โอ้โห กลับกลับกลับ อู้ ตรงนี้มันจะมีเนี้ย ถ่ายแม่ง ถ่ายแม่ง นี่ชัตเตอร์ เอ้ย แมลงสาบถ่ายได้ไหมอ๋อ ถ่ายไม่ได้ สำรวจครับ สำรวจครับ มีอะไรไหมโคมไฟ ไม่มี โอเค ไปต่อครับ อ้าว เฮ้ย ใครเคาะประตู ออกดีกว่าวะ โอเคครับ เราจะไปชั้นบนกันนะครับ โอ้ what the fuck that get out of here อ้าว ทำไมอ่ะ กูเพิ่งเข้ามาเองนะเว้ย มันต้องมีอะไร อุ้ย เฮ้ย สะดุ้งเสียงชับ ชัตเตอร์ อุ้ย ทำไมมันเปิดไว้อะ ได้ไง เราจะไม่เข้าเด็ดขาด knock knock แปลว่าอะไรก็ไม่รู้ เฮ้ย มึงอย่าทำเสียงอย่างนี้ได้ปะ มีอะไรจากตู้ปะวะ เฮ้ย เงา เฮ้ย อะไรวะ แม่งมั่วเลย นี่ เอาดิ 86 อะไรอ่ะ 86 อะไรครับ 8 8 6 เอ้ย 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 เสียงอะไร เสียงอะไร 11 เหรอ 86 อะไรวะ ไม่รู้ว่าออกก่อนดีกว่า โอ้ย อย่าเคาะดิ กลัวนะเว้ย อุ้ย โอ้โห แม่งเล่นตอน3 ทุ่มแม่ง โอ้โห ประสาทจะแดกครับผม แล้วดูเสียงเพลงสิครับ No no here it is โอ้โอ้โอ้โอเค เงียบขึ้นเยอะ เปิดแล้วเปิด ปิดแล้วปิดเสียงไม่ แม่งเอ้ย ไม่มีอะไรเลยครับ มันเริ่มมาอีกแล้วเสียง ร้องไห้หาพ่อเหรอครับ โอ้ มึงอย่าหายใจอย่างนั้นสิ เฮ้ย ไม่ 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 ฉันจะไม่ยอมเด็ดขาด no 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 โอ้ย จะติดอยู่ในห้องนี้อีกนานไหม เฮ้ย อะไร เอ้ย เออ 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 you do get ก็กูจะออกไง No เอ้ย จะออกยังไง มันออกไม่ได้ ใครสร้างเกมวะ โอ้โห รู้ไหมเนี่ย คนเล่นเขาขนาดไหน แหม คลิกทุไล จะออกอ่ะ โห เฮ้ย เจอแล้วนี่ไง โอ้ย ออกได้สักที นี่คือกุญแจครับ เอา โอเคครับ ลงไปข้างล่างครับ เฮ้ย ประตูเปิดแล้ว อุ้ย พระเจ้าจุง แชะ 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 ตาเล่ด้วย <laughs> เกมนี้ <laughs> โอ้ อย่ามองตามกูดิ กูกลัว ดูรูปแม่ง คนสร้างสุดยอดจริงครับ นะ มันจะมีความหลอนปนกับความฮานะ ดูดิครับ เฮ้ย แก้ว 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 อย่า มึงขยับดิ กดรัวละ นี่ โอ้ ได้ด้วย 60,000 พระเจ้า ยอด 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 โอ้โห กูเตรียมกล้องไว้เลย แม่งต้องมีแน่ๆ เฮ้ย อะไรวะ อ่านไม่ทัน อ๋อ ช่างมันครับ เก็บของ ลิอุ้ย แม่ย้อย โอเค ออกมา มีห้องไหนที่เรายังไม่ไปป่ะครับ ห้องนี้นะ ไปยังวะ ถ้าไปมาแล้วก็บอก ว้าว น่าจะไปมาแล้วออกดีกว่า ออก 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 ห้องนี้ล่ะ อันเนี้ยใช้ได้ป่าวะ เจ็ดโด ใช้ไม่ได้ โอ้ย มันต้องเก็บอะไรอะครับ เราจะเก็บอะไรดีครับ ไอ้ ในนี้มันต้องมีอะไรสิวะเนี่ย เอ๊ะ อะไรอะ บันได ชี้ บันได บันไดไว้ไหนอะ เฮ้ย ถ่าย โอ้ย ขนลุกแล้วโว้ย พอเถอะ โอ้ย มึงจะมาร้องไห้ข้างๆกูหาพ่อมึงเหรอครับ แค่นี้กูก็จะตายแล้ว อู้ โอ้ย เสียง โอ้ จุ๋ง ไม่ ฉันไม่อยากจะอยู่ในบ้านหลังนี้เลยอะนะ Get out get get ไม่ทันครับ ช่างมันครับ เนี่ย มันต้องมีอะไรอะ แต่มันไม่มีอะไรไงครับ มันอะไรวะ 86 อะไรวะ 8 6 0เหรอ 0 1 0 1 ไม่ใช่อ่ะ มึงไม่ใช่อ่ะเก็บ มึงไม่ใช่อ่ะ คนละเรื่องแล้ว เอ๊ะ อะไรวะ โซฟ มีสบู่อยู่ในห้องนี้เหรอ อะไรก็ไม่รู้ ถ่ายไว้ก่อนครับ โอ้โห เก็บได้1 ล้าน จุ๋ง โอ้โห มึง ถ่ายรูปที มึงรวย มึงกูกลับบ้านแล้วนะเนี่ย โอเค โอ้ย มึงรู้ไหม กูหยิบกล้องไม่ถึง เฮ้ย อีกแล้วเหรอ ทำไมคนสร้างเกมทำไมเป็นคนอย่างนี้วะ เอา ไปไปมาเริ่มด่าคนสร้างเกมแล้ว นี่ไงถ่ายแม่งเลย มาถ่ายหมดอ่ะ มาเลย เนี่ยมันต้องมีสักที่ครับ ออกดีกว่า โอ้ อีออกไม่ได้ด้วย จุ๋งจิบะละ ไม่นะ ไม่ ฉันต้องติดอยู่ในบ้านหลังบ้าๆปัญญาอ่อนขนาดนี้เลยเหรอนี่ เอ๊ะ อะไรวะเนี่ย ซอบ โซฟ ไม่มี เออ มึงขยับไปกูขี้เกียจตกใจครับ ไอ้นี่ละ โอ้เอโอ้อย่าเลยขอ สำรวจหมดแล้วนี่นา ก็ไปมาแล้วอ่ะนายจ๋า ต้องกลับเข้าไปในประตูนี้ก็ไปมันแล้วหรืออันนี้วะ โอ้ย โอ้ แล้วค่อยเปิดใหม่ โอเคครับ กี่นาทีแล้วเนี่ย12 นาทีโอ้เป็นอะไรที่เร็วมากครับ โอ้คุณผู้ชมครับผมไม่ไหวแล้ว ผมขอออกดีกว่านะ ไม่ไหวแล้ว ออกเถอะโอ้ยออกเถอะโอ้ก็ขอจบคลิปกันเพียงเท่านี้ครับ เฮ้ยบ๊ายบายครับ ไม่ไหวแล้ว